ชุมชนคนหางานสวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งงานราชการนะคะ เพื่อนๆที่กำลังมองหางานราชการกันอยู่ มาดูพร้อมๆกันเลยจ้า กรมการจัดหางานค่ะ เปิดรับสมัครบุคคลเป็นพนักงานกองทุนนะคะ รับวุฒิปริญญาตรีทุกสาขาค่ะ รายได้ 18,000 บาทต่อเดือน รายละเอียดไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ กรมการจัดหางานค่ะ เปิดรับสมัครบุคคล เพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานกองทุนจำนวน 9 อัตรานะคะ รายละเอียดตำแหน่งที่เปิดรับสมัครค่ะ ตำแหน่งแรก ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานค่ะ จำนวน 5 อัตรา ค่าตอบแทน 18,000 บาทนะคะ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งค่ะ ได้รับวุฒิปริญญาตรีทุกสาขาวิชาค่ะ ตำแหน่งที่ 2 นะคะ นักวิชาการการเงินและบัญชีค่ะ จำนวน 2 อัตรา ค่าตอบแทน 18,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง ได้รับวุฒิปริญญาตรี สาขาบัญชี สาขาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ค่ะ ตำแหน่งที่ 3 ค่ะ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนงานจำนวน 1 อัตรา ค่าตอบแทน 18,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนะคะ ได้รับวุฒิปริญญาตรีทุกสาขาวิชาค่ะ และตำแหน่งที่ 4 ตำแหน่งสุดท้าย นิติกรจำนวน 1 อัตรานะคะ ค่าตอบแทน 18,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งค่ะ ได้รับวุฒิปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์ค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจสมัครสอบนะคะ สามารถติดต่อขอรับใบสมัคร และยื่นใบสมัครด้วยตนเอง ได้ที่กองบริหารทรัพยากรบุคคล ชั้น 8 กรมการจัดหางาน อาคารกระทรวงแรงงาน ถนนมิตรไมตรี เขตดินแดง กรุงเทพ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 022486896 ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 7 สิงหาคมนะคะ ภาคเช้าเวลา 8.30 ถึง 12.00 ค่ะ ภาคบ่าย 13.00 ถึง 16.30 ค่ะ โดยผู้สมัครจะต้องกรอกใบสมัครคัดเลือก และลงลายมือชื่อ รับรองเอกสารการสมัครคัดเลือกด้วยลายมือตนเองให้ครบถ้วนด้วยนะคะ สำหรับเอกสารและหลักฐานที่ต้องยื่นพร้อมใบสมัครนะคะ ได้แก่ รูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวก ไม่สวมแว่นตาดำ ถ่ายครั้งเดียวกันไม่เกิน 1 ปีค่ะ ขนาด 1.5 คูณ 2 นิ้ว จำนวน 2 รูป 2. ใบประกาศนียบัตร และใบระเบียนแสดงผลการศึกษา ที่แสดงว่าเป็นผู้มีคุณวุฒิการศึกษาตรงกับตำแหน่งที่สมัครคัดเลือก โดยให้นำเอกสารฉบับจริง มาแสดงพร้อมสำเนาอย่างละ 1 ฉบับนะคะ 3. สำเนาทะเบียนบ้านค่ะ และสำเนาบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุอย่างละ 1 ฉบับ และสำเนาหลักฐานอื่นๆ ถ้ามีนะคะ อย่างเช่น ใบเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนสกุล หรือทะเบียนสมรสอย่างละ 1 ฉบับค่ะ โดยให้เซ็นสำเนาถูกต้องและลงชื่อไว้ทุกหน้าของเอกสารด้วยนะคะ เพื่อนๆที่สนใจค่ะ อย่าลืมเตรียมเอกสารให้พร้อม ครบถ้วนและสมบูรณ์ตามที่ระบุไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดกับการสมัครงานครั้งนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ